สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ mini mobile นะครับของ ไอ ซี แปดหนึ่งหนึ่ง Plus เป็นตัวนี้นะครับหรือ ที เอ็ม แปดหนึ่งหนึ่งแปด เป็นตัวเดียวกันนะครับวิธีสแกนมันก็ไม่ยากนะครับ การสแกนนะครับมันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่งในโหมด วี เอฟ โอ นะครับช่องบนเนี่ยครับคือโหมด วี เอฟ โอ ช่องล่างก็คือเป็นโหมด Memory นะครับช่องที่เราบันทึกไว้นะครับมันจะมีสองแบบด้วยกันนะครับอ่ะเรามาสแกนในโหมด วี เอฟ โอ นะครับก็คือช่องอิสระนะครับวิธีสแกนนะครับให้มาที่ไมค์นะครับ ให้กด ฟังก์ชันและกดเลขเก้านะครับตัวเลขที่หน้าจอมันก็จะวิ่งนะครับ ฟังก์ชัน เลขเก้านะครับปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งหา สแกนหาเห็นไหมครับอ่านะครับ พอมันเจอความถี่มันก็จะหยุดนะครับหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับวิธีสแกนแบบ วี เอฟ โอ นะครับหยุดสแกนนะครับให้กดฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันก็กลับมา อ่าเหมือนเดิมนะครับทีนี้ต่อไปนะครับเรามา อยู่ในโหมด อ่าสแกนแบบ อ่า ช่องความถี่นะครับหรือช่องอ่า memory ที่เราบันทึกไว้นะครับอ่ะเข้าโหมด memory นะครับกด วี ทับ เอ็ม ครับปุ๊บ อ่าเข้าโหมด memory นะครับอ่ะผมจะมาตัวนี้เลยนะครับมันจะจำง่ายหน่อยนะครับตัวเลขให้มันจำตัวเลขมันจะจำง่ายนะครับ การสแกนมันก็เหมือนเดิมครับมันก็เหมือนเดิม ก็คือกด ฟังก์ชันและกดเลขเก้าเหมือนเดิมครับฟังก์ชันเลขเก้านะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอ่าไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หยุดสแกนนะครับหยุดสแกนก็กดเหมือนเดิมครับปุ๊บอ่านะครับอันนี้ถ้าเรามีกี่ช่องมียี่สิบช่อง อ่าหนึ่งร้อยหกสิบช่องตามช่องแดงแบบนี้มันก็จะสแกนไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้เราสามารถเลือกสแกนได้นะครับ อ่าอันนี้ผมเลือกไว้ที่สามห้าเจ็ดเก้านะครับอ่าสามห้าเจ็ดเก้าอ่าเดี๋ยวผมให้ชมก่อนนะครับมันจะสแกนสามห้าเจ็ดเก้านะครับ ฟังก์ชัน อ่าเลขเก้าปุ๊บอ่ามันจะสแกนสาม ห้า เจ็ด เก้าเห็นไหมครับอ่าสิบ สิบเอ็ดมันก็จะไล่ไปแล้วทีนี้อ่าตัวหนึ่งนี่คือหมายว่าความไวของตัวรับอ่าช่องที่เราจะให้สแกนอ่าความถี่ให้ไวขึ้นเราสามารถตั้งได้นะครับตัวนี้อ่ะ อันนี้คืออธิบายให้ฟังทีนี้ถ้าเราจะ อ่าไม่เอาช่องไหนเราก็ไปลบช่องนั้นออกนะครับอันนี้ผมสมมุติมาเป็นสามห้าเจ็ดเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวผม อ่าให้ดูใหม่นะครับให้ดูใหม่ก็คือ stop ก็คือหยุดก็ฟังก์ชันปุ๊บนะครับกดสแกนใหม่ครับปุ๊บ ปุ๊บมันจะวิ่งสาม ห้า เจ็ด เก้าเห็นไหมครับมันจะหนึ่งตลอดเห็นไหมครับคือเราตั้งความไวไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับคือเราจะให้ช่องหนึ่งมันรับไวขึ้นนะครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าหยุดสแกนครับปุ๊บอ่าทีนี้ ช่องที่เราไม่ต้องการนะครับอ่าช่องที่เราไม่ต้องการเมื่อกี้มันมีสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ดไปเลยถ้าเราไม่เอาสิบนะครับ ถ้าเราไม่เอาสิบเราก็ไปที่ช่องอ่าสิบนะครับอ่ากดลูกศรลงไปที่อ่า อ่าตัวนี้ครับเราไม่ต้องการสแกนนะครับเราก็จะเป็นลบไปนะครับอ่าวิธีทำนะครับไม่เอาช่องสิบให้ทำแบบนี้ครับกดฟังก์ชัน อ่ามาเมนูที่สามในเซตเนี่ยครับอ่าแล้วก็กดฟังก์ชันยืนยันครับปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนู กดลูกศรลงครับไปเมนูที่ สแกนเห็นไหมครับตัวนี้นะครับอันนี้มัน add ใช่ไหมครับแล้วก็กดฟังก์ชันหนึ่งทีเพื่อจะเปลี่ยน add เป็น delete นะครับ และกดลูกศรขึ้นให้เป็น delete แบบนี้คือช่องที่สิบนี้คือเราไม่ไม่ให้มันสแกนนะให้มันข้ามนะครับ เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันยืนยันครับปุ๊บ อ่าทีนี้ก็กด exit ออกมาครับอ่ะเรามาลองสแกนดูใหม่นะครับมันจะเมื่อกี้มันสาม ห้า เจ็ด เก้าทีนี้มันก็ไปสิบเอ็ด สิบสองไปเลยนะครับอ่ะทำ ดูใหม่นะครับฟังก์ชันเลขเก้าปุ๊บ สาม อ่าอ่า อ่าอันนี้เอาใหม่นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับ อ่ะกด ฟังก์ชันเลขเก้านะครับปุ๊บอ่าสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดเห็นไหมครับสิบมันข้ามไปเลยเห็นไหมครับเพราะว่าเราลบออกไปแล้วนะครับ อ่าหยุดสแกนก็กดปุ๊บอ่านะครับอันนี้เวลาเจอความถี่แล้วมันก็จะหยุด หยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับตัวนี้มันจะมีสองแบบนะครับก็คือเราจะให้สแกนแบบไหนนะครับก็คือ หนึ่ง สแกนแบบหยุดแล้วอ่าได้รับแล้วก็คือให้หยุดเลย สองกับหยุดแล้วให้วิ่งต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันครับปุ๊บ มาเมนูที่สามนี่เซตเนี่ยครับแล้วก็กดเมนูครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็มาเมนูนี้เลยนะครับ เมนูนี้เลยสแกน อ่ะนี่สแกนเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยสแกนนี่ carrier นี้ก็คือหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับอ่ะ กดฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับอ่าถ้าเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หยุด อ่าได้ความถี่แล้วเนี่ยกดฟังก์ชันปุ๊บอ่าถ้าเจอตรงซิกเนี่ยครับแล้วก็ออกมาเนี่ยถ้าเจอความถี่ปุ๊บ อย่างมัน อ่ารับได้ช่องสิบหกนี้หยุดมันก็จะหยุดเลยนะครับตัวนี้อ่ามันก็จะหยุดเลยมันก็จะไม่วิ่งต่อนะครับกับ หยุดแล้ววิ่งต่อนะครับอ่าก็มาเมนูนี้ครับเหมือนเดิมครับ อ่าเมนูที่สามนะครับ เสร็จแล้วก็มา อ่าตัวนี้นะครับ สแกนเมนูสิบเจ็ดเนี่ยสามเสร็จแล้วกดฟังก์ชันปุ๊บอ่าเลือกเป็นตัวนี้นะครับ carrier ตัวนี้นะครับตัวนี้เสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันยืนยันปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กด อ่า exit ออกมาตัวนี้ก็คือ พอมันได้รับความถี่เสร็จ หยุดปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งต่อหาความถี่อื่นนะครับอ่ะอีกนิดหนึ่งตัวความไวของภาครับนะครับ ฟังก์ชันเลขสามเหมือนเดิมครับ อ่าตัวนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ Pri Scan เนี่ยครับ Priority Scan เนี่ยครับก็คืออ่าช่องที่สำคัญนะครับที่เราจะเอาไว้เนี่ยครับก็ให้ปรับเป็นโหมดนี้นะครับเนี่ยครับ เราจะเอาสำคัญตัวไหนกดฟังก์ชันนี่เราก็เลือกเอานะครับเนี่ยเราจะเอาช่องไหนเป็นสำคัญนะครับ อันนี้ผมเอาช่องหนึ่งเป็นสำคัญ เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit อ่ะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมใหม่นะครับ อ่าช่องสำคัญก็ priority ก็คือช่องที่หนึ่งนะครับ กดฟังก์ชัน อ่าเสร็จแล้วก็กด เก้านะครับ ฟังก์ชันเลขเก้านะครับปุ๊บ อ่ามันก็จะสแกนเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าวิธีสแกนก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากอ่ะลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ